ทุเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยจะเป็นทุเรียนที่เพิ่งได้รับเครื่องหมาย GI ในนามของทุเรียนสะเด็ดน้ำคำว่าสะเด็ดน้ำเนี่ยทุเรียนเนี่ยถ้าเราจะกินอร่อยเนี่ยเนื้อมันจะต้องมีความแห้งพอประมาณ ทุเรียนสะเด็ดน้ำก็คือเหมือนกับว่าทุเรียนที่เราตัดมาเนี่ยแก่จัด พอแก่จัดแล้วเนื้อข้างในเนี่ยมันจะคายน้ำกันคำว่าสะเด็ดน้ำก็คือคายน้ำออกจากทุเรียนเนี่ยเกือบหมดที่เหลือในนั้นก็คือเหลือแป้งแล้วก็น้ำตาลทำให้ทุเรียนเนี่ยมีกลิ่นเฉพาะจะมีความหอมขึ้นมาจะมีเนื้อที่มันแล้วก็มีความละเอียดขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนใน3จังหวัดชายแดนของเราเนี่ยเวลากินแล้วก็จะไม่เหมือนที่อื่นแต่เดิมเนี่ยวิธีการปลูกทุเรียนของจังหวัดยะลาเรานี่ก็คือปลูกก็แค่ให้สามารถเติบโตและก็ให้ผลผลิตทุเรียนยะลาแต่เดิมจะขึ้นชื่อว่าทุเรียนตกไซส์และก็ทุเรียนที่มีราคาไม่แพงเพราะว่าผู้ประกอบการเขายังไม่มั่นใจในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการจัดการเรื่องหนอนสมัยก่อนเนี่ยทุเรียนหนอนเนี่ยมีราคาแค่3บาท5บาทเป็นปัญหาอันดับต้นๆเลยในการเพิ่มมูลค่าของทุเรียนเริ่มแรกก็คือเป็นแนวคิดของกลุ่มว่าจะทำยังไงให้หนอนเนี่ยหมดไปจากจังหวัดยะลาหรือว่าให้ภาพของคนที่จะมาซื้อทุเรียนของยะลาเนี่ยเรื่องหนอนเนี่ยหมดไปพอดีได้เจอกับสภาเกษตรตอนนั้นเรากำลังเริ่มที่จะรวมตัวแล้วก็สภาเกษตรบอกว่ามีงบวิจัยเกี่ยวกับทุเรียนคุณภาพแล้วหลังจากนั้นงบวิจัยเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราพัฒนาเรื่องของการกำจัดหนอนตามกระบวนการของ RGAP เพื่อให้สามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้อย่างปลอดภัยงานวิจัยที่เราร่วมตั้งแต่แรกก็คือเมื่อเราทำคุณภาพได้แล้วแต่ว่าปริมาณมันไม่ได้พอปริมาณมันไม่ได้เวลาเราจะส่งออกตู้หนึ่งเนี่ยต้องใช้18ตันแต่ว่าถ้าเราทำคนเดียวคุณภาพอยู่คนเดียวได้5ตันแบบเนี้ยเวลาเราจะส่งออกมันก็ไม่ถึงตู้พอเราคิดว่าหนึ่งก็คือเราต้องคุมเรื่องของคุณภาพสองเราต้องเพิ่มเรื่องของปริมาณงานวิจัยเนี่ยจะมาส่งเสริมเรื่องของการจัดการกลุ่มว่าเราต้องทำยังไงต้องมีการอบรมต้องมีการให้ความรู้ไปดูงานที่ชุมพรแล้วก็ไปดูงานที่จันทบุรีที่เขาประสบความสำเร็จตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ค่อยพัฒนาก็ประมาณ 4-5 ปีมาเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับส่วนเรื่องของตลาดเนี่ยงานวิจัยก็ได้มีการช่วยเหลือเรื่องของไปเชื่อมระหว่างผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกจริงๆแล้วก็ให้ผู้ประกอบการลงมาแล้วก็วางแนวทางเรื่องของการตลาดร่วมกัน ผมก็ต้องขอขอบคุณทางสภาเกษตรที่มีแนวคิดมีงานวิจัยต่อยอดเป็นจุดเริ่มต้นถ้าเราพูดการตามตรงก็คือว่างานวิจัยของสภาเกษตรก็เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ของทุเรียนคุณภาพจังหวัดยะลาตอนนี้เราอาจจะไม่เห็นแล้วว่างานวิจัยนั้นรูปร่างมันเป็นยังไงเหมือนเอาเม็ดทุเรียนไปปลูกเราไม่เห็นแล้วว่าตอนนี้เม็ดทุเรียนมันเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้เราเห็นต้นทุเรียนแทนแล้วว่ามีต้นทุเรียนที่ออกผลผลิตออกมาโดยที่มาจากงานวิจัยจุดเล็กๆมาจากเม็ดทุเรียนเล็กๆที่เราปลูกลงดินณวันนั้นเมื่อหลายปีที่แล้ว